คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลูกไม้ลายรัก สถานที่ที่ใช้ถ่ายทำในวันนี้คือสนามบินสุวรรณภูมิและเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงสนามบินสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือ การถ่ายรูปคู่กับสนามบินเนี่ยนะ ไม่เคยมาสนามบินกันหรือยังไงคะคุณเนาะ คุณผู้ชมคะการมาถ่ายทำที่สนามบินแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องพบเจอคนมากมายหลายเชื้อชาติดังนั้นระหว่างที่มีการถ่ายทำกันจึงได้มีชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งมาขอนักแสดงถ่ายรูปคู่ด้วย
ของแปลกครับ นานๆจะ ผ่านมาทีก็ขอถ่ายครับเหมือนเป็นมาสคอตประเทศไทยครับ
ดรีมคะ ก่อนหน้านี้ดรีมพูดว่า
ของแปลกครับ นานๆจะ ผ่านมาทีก็ขอถ่ายครับ
นั่นก็หมายความว่าดรีม ก็คงเป็นอีกหนึ่งของแปลกใช่ไหมคะเนี่ย
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ
คุณผู้ชมคะหลังจากชาวต่างชาติถ่ายรูปของแปลก ให้ถ่ายรูปคู่กับนักแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วการถ่ายทำฉากต่อไปก็เริ่มต้นขึ้นโดยในฉากนี้ฝ้ายผู้เป็นนางเอกของเรื่องต้องรีบวิ่งเข้าไปจับรถเข็นเด็กที่ลื่นถลายออกมา จนชนเข้ากับพระเอกอย่างดรีม ก่อนการถ่ายทำได้มีการซักซ้อมกันเล็กน้อย
ปล่อยหลุดลูกปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยล้ม เฮ้ย โอ้โห เตรียมก่อนดิยังไม่เตรียมเลยอ่ะ ไปไป เฮ้ย เฮ้ย ตั้งใจชน เฮ้ย ตกใจไหมครับเมื่อกี้ ไม่สนใจเราก็แสดงบ่อย จริงเหรอ ได้ไงเหมือนเดิม
แอะแอะ รอบแรกก็ชนพระเอกสักกระเด็นพอรอบสองก็เกือบคว่ำรถเข็นเด็กอีก แอะฝ้ายคะ พลังการทำลายล้างสูงมากเลยค่ะคุณเนาะ
ที่เธอทำมันแรงเกินไปเกินทนรับไหว ใครจะทน
ช่วงถามเอาฮา
ร้องไม่เป็น ไม่กล้าร้อง
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
โอ้ยเหนื่อยแล้วขอ ไปพักก่อนหิว
เต้นให้มันกระจายให้มันกระจายให้มันกระจายเต้นให้มันกระจายให้มันกระจายให้มันกระจายเต้นให้มันกระจายเต้นให้มันกระจายเต้นให้มันกระจายให้มันกระจายให้มันกระจาย